ดีไซเนอร์ชาวรัสเซียเผยโฉมต้นแบบซูเปอร์ไบค์ไฟฟ้าที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถอนาคต โดยมีชื่อว่า Mimic ซึ่งดีไซน์โดยนายโรมันโดเซนโกที่ดูคล้ายคลึงกับในหนังเรื่องทรอนและได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องอากิระ ในทำนองเดียวกันนั้นที่เทสลาเข้าสู่วัฒนธรรมสมัยนิยมด้วยการเปิดตัวเจ้ารถกระบะไซเบอร์ทรัคที่ประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อ รถแนวคิดมักได้รับการออกแบบมาเพื่อจุดประกายจินตนาการและให้ผู้คนมองเห็นอนาคตที่ได้รับอิทธิพลจากการออกแบบในอนาคตที่แท้จริง ด้วยแนวคิด Mimic Superbike Concept ของนักออกแบบนายโรมันโดเซโก เราจึงเห็นรถซูเปอร์ไบค์ที่ดีไซน์คล้ายคลึงทรอนและอากิระมากมายในแนวคิดแห่งอนาคตที่ได้รับการพัฒนาอย่างดีเยี่ยมสำหรับซูเปอร์ไบค์ไฟฟ้าที่มีการออกแบบที่เรียบง่าย นายโรมันสร้างขึ้นโดยใช้โปรแกรม ทรี ดี เอส Max ออกแบบซูเปอร์ไบค์ที่มีลักษณะเหมือนจริงอย่างน่าประทับใจ โดยมีลักษณะคล้ายตัวถังไฟเบอร์ น้ำหนักเบาพร้อมเส้นโค้งที่เพรียวบาง แฟนคลับของหนังเรื่องทรอนและอนิเมะคลาสสิกอย่างอากิระไม่ต้องสงสัยได้เลยว่าจะได้เห็นแรงบันดาลใจที่ดีที่มาจากภาพยนตร์เหล่านั้นในการออกแบบนี้ ความใส่ใจในรายละเอียดของนายโรมันแสดงให้เห็นถึงความสวยงามในแต่ละจุด เช่นไฟหน้า แอล อี ดี แนวคิด Mimic Superbike ไฟฟ้าถูกจินตนาการในการออกแบบที่สวยงามเรียบง่าย สีขาวและสีโครเมียมดำ นอกจากนี้ยังมีรุ่น Multi-Coat สีแดงฉูดฉาดสำหรับผู้ที่ต้องการเน้นเหมือนในหนังอนิเมะคลาสสิกอากิระอย่างแท้จริง แดชบอร์ดดิจิทัลเต็มรูปแบบ ประกอบด้วยจอแสดงผลรูปสามเหลี่ยม แสดงข้อมูลพื้นฐานเช่นความเร็ว และสถานะการชาร์จแบตเตอรี่ แม้ดูเหมือนว่าโมเดลต้นแบบนี้มีข้อจำกัดในการหักเลี้ยวของล้อหน้า แต่นายโรแมนก็ได้ให้สัมภาษณ์กับรายการ Inception Mind ว่าเราอยากเห็นว่าแบบจำลองจริงจะมีลักษณะอย่างไร แม้ว่ากลไกการเลี้ยวล้อหน้าของแนวคิด Mimic นั้นอาจจะดูใช้งานยังไม่ได้ในชีวิตจริงในปัจจุบัน แต่ความสวยงามแบบมินิมอลนั้นน่าประทับใจมากจนอาจจะปรับให้เข้ากับซูเปอร์ไบค์ไฟฟ้าแห่งอนาคตอันไม่ไกล หากชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ